เชิญเลยไดสุเกะคุง
ขอบคุณครับ
วันนี้ร้อนจังเนอะ
ทำอะไรเหรอครับเมื่อกี้นี้
นี่เหรอ สงสัยเหรอ ที่จริงแล้วนี่น่ะคือ ปากของไดสุเกะคุง ไดสุเกะคุงวันนี้วันอะไรเหรอ
อ้าว เปิดปากไม่ออก วันนี้วันพฤหัสครับ ที่ว่าแก้วใบนั้นคือปากของผม มันหมายความว่ายังไงครับ
หรือว่าสะกดจิต
ว้า
ทำไมเหรอ
ก็รุ่นพี่โคโตเนะกับปากของผมกำลังจะ ไม่สิ พูดอะไรออกไปเนี่ย นั่นมันแก้วต่างหาก
ฮู้ฮู้ฮู้แปลกดีใช่ไหม จิตใต้สำนึกของเรามีความสามารถหลอมรวมความรู้สึกลงไปในสิ่งของอื่นๆอยู่ ถ้าเรานำคุณสมบัตินี้มาใช้ให้ดีก็สามารถสะกดจิตของผู้อื่นได้
รู้แล้ว ชิสึ
มันก็เหมือนตุ๊กตาฟางข้าวนี่นา
แล้วทำไมถึงแปะรูปผมลงไปด้วยฟะครับ ตุ๊กตาฟางข้าวก็เหมือนกับการอธิษฐานก็จริง แต่ไม่เห็นจะเกี่ยวกับการหลอมรวมตรงไหน อย่าลองเลยนะ อย่าทำหน้าแบบนั้นด้วย
ชิสึจังขอยืมตุ๊กตาฟางข้าวตัวนั้นหน่อยค่ะ ไดสึเกะคุงลองเพ่งจิตไปยังตุ๊กตาฟางข้าวตัวนี้ดูสิ
เออ
ตอนนี้ร่างกายได้หลอมรวมเข้ากับตุ๊กตาตัวนี้แล้ว ตุ๊กตาฟางข้าวตัวนี้ก็คือไดสุเกะคุง โค้ง ดูเหมือนไดสุเกะคุงจะหลอมรวมเข้ากับตุ๊กตาฟางข้าวตัวนี้จริงๆด้วยนะ
ร่างกายมันขยับไปเอง
นี่ประธานขอยืมนั่นหน่อยสิ
รุ่นพี่จิอากิ
มายากลโบยบินบนฟ้า
จึ๊ย ว้า ขอโทษครับ มันต้านไม่อยู่
เข้าใจจ้ะ
เดี๋ยวเหอะรุ่นพี่จิอากิ ถือดี ๆ หน่อยสิครับ
นายควรจะพูดว่าอะไรก่อนหืม
ขอบคุณมากครับ
คุณจิอากิคืนมาได้แล้ว เอ๊ะ ขอเล่นต่ออีกหน่อยสิ นั่นมันของหนู อย่างกหน่อยเลย
เดี๋ยว ทั้งคู่เดี๋ยวก่อน
ไดสุเกะคุง คุณจิอากิทำอะไรลงไปเนี่ย ตุ๊กตาฟางข้าวมันทำยากนะคะ เป็นห่วงไดสุเกะคุงกันก่อนดีไหม
โธ่ นึกว่าจะตายซะแล้วนะครับ มีรอยแปลก ๆ ด้วย การสะกดจิตนี่มันลี้ลับจริง ๆ ครับ
คิดว่านั่นไม่ใช่ผลจากการสะกดจิตหรอกนะ การหลอมรวมกับตุ๊กตาฟางข้าวเนี่ยมันอันตรายอยู่น่า
เข้าใจความรู้สึกตอนถูกผนึกอยู่ในตุ๊กตาฟางข้าวตัวแค่ครึ่งฟุตเลยล่ะครับ
หลอมรวมกับอย่างอื่นคงสบายใจกว่าสินะ จริงด้วย คราวนี้มาลองหลอมรวมกับหุ่นกายวิภาคตัวนี้กันดีกว่า แบบนี้คงไม่บาดเจ็บแล้วล่ะ
บ้าเหอะ